ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะ ผม NPGamer CNX นี่เราก็จะมากินก๋วยเตี๋ยวกันต่อนะ เมื่อวานกิน อะไรนะ ขนมจีน ขนมจีนทำเอง วันนี้กินก๋วยเตี๋ยวทำเองอีก โอ้โห เป็นอะไรที่สุดจัด ก็มีด้านหลัง ทำด้านหลังนะ หอม อะไร หอม ลูกชิ้น เดี๋ยวเครื่องปรุงก่อน เครื่องปรุงมาแล้ว ตอนนี้ก็เป็นเวลา 11 โมงแล้วนะ เพิ่งกินข้าวเช้า <coughs> ได้ละ <coughs> เจ็บคอ ใส่จนแสบคอเลยเครื่องปรุงเนี่ย ต่อไป ลูกชิ้น วันนี้กินเส้นเมื่อวานก็กินเส้น <laughs> เมื่อวานเส้นขนมจีนวันนี้เส้นก๋วยเตี๋ยว <laughs> นี่ มีคนมาดูด้วย โอ้โห อาย วิ่งหนี โอ้โห ไก่อาย วิ่งหนี ร้องทำไม แล้วมีคนดูด้านล่างด้วย โล เลี้ยงสัตว์เยอะเลย มีไก่ มีหมา มีแมว เกือบจะกลายเป็นฟาร์มแล้วนะ เกือบเป็นฟาร์มอะ ฟาร์มสัตว์ <laughs> ฟาร์มสัตว์เลี้ยง หมาขบเท้า <laughs> กัดเท้า กัดเท้า ถั่วงอก ล่อไก่ ล่อไก่ แป๊บนึง นิดนึง ไอ้หมา ไก่ไม่กล้ามา หมาเฝ้าอยู่ มึงออกมา มึงออกมา ดูนี่สิฮะ หมากินแทนฮะ ตอนนี้ ไก่ไม่กล้ามากินหรอก ระวังหมา ลูกชิ้น เอาอีก เอาอีก อร่อยดี กินน้ำซุปด้วย ซุปก๋วยเตี๋ยว ไปดูหม้อก๋วยเตี๋ยวกัน ชื่ออะไรลูก ชื่ออะไร บอกสิ ชื่ออะไร ชื่อตุ๋นค่ะ ชื่อตุ๋นเนาะ เนี่ย ชื่ออะไร เราอะชื่ออะไร ก็ก้อง อ๋อ This is a หม้อก๋วยเตี๋ยว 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 ส่วนนี้กระเทียมเจียว และโต๊ะทำกับข้าว ชิมน้ำอีกรอบหนึ่งสิ อร่อยมาก สำหรับคลิปนี้ผม NPGamer ก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะฮะ สำหรับวันนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมแป๊บนึง ทุกท่านไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย บาย